สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ พบกับครูนัท55 Channel นะครับ ช่องที่จะทำให้คุณเก่งคณิตศาสตร์ภายใน 5 นาทีนะครับ มาดูการคูณเศษส่วนจำนวนจริง ตัวอย่างที่ 1 ไปอย่างรวดเร็วนะครับ ลบ 1 เศษ1ส่วน2คูณกันกับ3ส่วน5วิธีทำทวนโจทย์ลบ1เศษ1ส่วน2คูณกันกับ3ส่วน5จัดการให้เป็นเศษเกินซะทำยังไงนะครับ อันนี้เศษ2อยู่แล้วเป็นลบด้วย ส่วนจะเศษจะเป็นอะไรนะครับ เอาล่างไปคูณหน้าบวกบน2คูณ1เป็น2บวก1เป็น3ได้ลบ3ส่วน2คูณกับ3ส่วน5จับคูณกันเลยเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ การคูณเศษส่วนได้ลบ3คูณกับ3ส่วนด้วย2คูณ5 3 3เป็น9ต่างกันเป็นลบส่วนด้วย2คูณ5เป็น10ตอบลบ9เศษตอบลบ9ส่วน10นั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูตัวอย่าง ตัวย่อไม่ใช่ไม่มีไม้อากาศนะครับ อย่างที่2ถ้าเป็นจำนวนคละทั้ง2ตัวก็ทำให้มันเป็นเศษเกินซะนะครับ ดังตัวอย่างนี้นะครับลบ1เศษ2ส่วน3คูณกันกับลบ7เศษ3ส่วน5โอเค let's go วิธีทำทวนโจทย์ลบ1เศษ2ส่วน3คูณกันกับลบ7เศษ3ส่วน5อันนี้ส่วนเป็น3เป็นลบด้วยนะครับ เศษเป็นอะไร ล่างคูณหน้าบวกบน3คูณ1เป็น3บวก2เป็น5คูณกันกับ เป็นลบใช่ไหมลบส่วนเป็น5ติดไว้เศษเป็นอะไร ใช้เทคนิคล่างคูณหน้าบวกบน5คูณ7 35 35บวก3เป็น38ทีนี้เอามาคูณกันเลยครับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับลบ5คูณกันกับลบ38ส่วนด้วย3คูณ5 5คูณ38โอ้ตัวเลขเยอะใครจะไปคูณครับตัดทอน5กับ5นำ5มาหารได้นะครับต้องเศษและส่วน5หาร5เหลือ1 5หารลบ5เหลือลบ1ทีนี้ข้างบนได้แล้ว1คูณ38ได้38ลบกับลบเป็นบวก ส่วนเป็นอะไร 3 คูณ 1 เป็น 3 ทำเป็นจำนวนคละซะนะครับ โดยนำอะไรครับ อันนี้ทดนะครับ เอาส่วนไปหารเศษ 3 หาร 38 3 1 เป็น 3 ลบกันเหลือ 0 ดึง 8 ลงมา 3 หาร 8 3 อะไรได้ 8 3 2 เป็น 6 ลบกันเศษ 2 ตอบ 12 เศษอะไร เศษ 2 ส่วนอะไร ส่วน 3